นี่ก็เป็นรูปของพวกเราครบทีมทั้งผมเนดราสตีฟ แซนดี้และบลูค คนน่าทึ่งแม้ว่าทรงผมอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ตอนนั้นก็เป็นช่วงเริ่มต้นของนูสกิน จะเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มีอุดมคติก็ได้นะครับ เนดราน้องสาวผมเป็นคนต้นคิดที่ว่าเราน่าจะตั้งบริษัทเพื่อผลิตสินค้าบำรุงผิวที่รวมแต่สิ่งดีปราศจากสิ่งที่เป็นโทษเนดราอ่านจากฉลากของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในตลาดตอนนั้นและก็พบว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ใส่สารอันตรายบางอย่างเช่นทาร์น้ำมันแร่แอลกอฮอล์และเปโตรลาตัมลงในผลิตภัณฑ์ และสารพวกนี้ก็ทำลายผิวพรรณของคุณพอดีตอนนั้นผมกำลังรอเข้าเรียนด้านนิติศาสตร์อยู่ก็เลยตอบว่าจะลองดูก็ได้และไม่นานสินค้าตัวแรกก็ออกมาผลิตภัณฑ์ของพวกเรานั้นบรรจุอยู่ในภาชนะขนาดใหญ่มากลูกค้าจะต้องมาที่บ้านของเราพร้อมด้วยกระปุกหรือภาชนะปิดฝาต่างๆหรืออะไรก็ตามที่พวกเขาหาได้เราก็ขายได้โดยใช้ช้อนตักให้พวกเขาคนละหนึ่งช้อนเท่านั้นเพราะเรากลัวจะหมดแล้วพวกเขาก็กลับมาซื้ออีกเพราะว่าชอบที่มันทำให้ผิวพรรณดีขึ้นตอนนั้นเราก็รู้ว่าเราได้มาถูกทางแล้วและนั่นก็คือประวัติของการตั้งนูสกิน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้มีผู้คนและแนวคิดมากมายที่เข้ามามีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนอื่น ส่วนใหญ่แล้วแนวคิดดังกล่าวเกิดขึ้นจากเมล็ดพันธุ์แห่งความคิด มันได้ถูกปลูกฝังเข้าไปในความคิดและจิตใจของคนอื่นๆมากมาย เมื่อเวลาผ่านไป ความคิดนี้งอกงามและแพร่ขยาย และในที่สุดก็ขยายไป และเข้าสัมผัสกับชีวิตหลากหลายทั่วทุกมุมโลก แต่ไม่ว่าบริษัทจะขยายไปใหญ่โตเพียงใด คุณจะต้องมองทะลุเข้าไปถึงความปรารถนา เพื่อที่จะเข้าถึงจิตวิญญาณอันแท้จริง ความสำเร็จนั้นไม่ได้วัดกันที่ความนิยมในผลิตภัณฑ์ และการขยายตัวของรายได้ หากแต่ว่าที่สิ่งดีงามที่บริษัทได้นำมาให้สังคม เพื่อที่จะเป็นบริษัทที่สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิม บริษัทและผู้คนในนั้นก็จะต้องมีความปรารถนาความสุดยอดในทุกๆอย่างที่ทำ บริษัทถูกขับเคลื่อนด้วยค่านิยมอย่างเช่น อดทน มีศักดิ์ศรี กล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ความเชื่ออันแข็งแกร่งว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ นี่คือ Nu Skin Enterprise ที่ได้ฉลอง ยี่สิบ ปีแห่งการเป็นพลังขับเคลื่อนความดีงามไปทั่วโลก บริษัทมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มีผู้ร่วมธุรกิจ หกแสน คนทั่วโลก และมีสำนักงานขายใน สามสิบห้า ประเทศ นอกจากนี้ Nu Skin Enterprise ยังได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนไปในหนทางอันหลากหลาย จากผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมอันยอดเยี่ยม บริษัทเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้ในระดับโลก และก็แผนการตลาดที่ยอดเยี่ยม และยังได้ประวารณาตัวเพื่อสร้างให้โลกเป็นที่ที่ดีขึ้นให้ได้ Nu Skin Enterprise ยังคงยืนหยัดต่อเป้าหมายเดิมที่แม้จะเรียบง่ายแต่ก็ทรงพลัง นั่นคือ ยกระดับชีวิต
และนี่คือเราในวันนี้ ยี่สิบ ปีหลังจากวันแรก ทรงผมของเราดูดีขึ้นนะครับ คุณว่าไหม จากผลิตภัณฑ์ที่ขายโดยใช้ช้อนตัก เรากลายเป็นบริษัทที่ได้ทำประโยชน์และสิ่งดีๆให้กับผู้คนในที่ต่างๆทั่วโลก และมันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยทีเดียวครับ แต่ที่แย่หน่อยก็คือผมยังไม่ได้รับปริญญานิติศาสตร์อยู่ดี